ถ้าผ่านมาเมืองพลนะคะ ทางจะเข้ากรุงเทพ ร้านนี้ต้องแวะค่ะ ของฝาก <laughs> ร้านภูมิสุขนะคะ เนี่ยปังเวียดอยู่ซ้ายมือค่ะ ไปดู ตรงนี้เป็นร้านกาแฟร้านขายของฝาก ตรงนี้เขาเรียกปังเวียด ดูเยอะเลย นี่ค่ะ มีกล่องใหญ่5 ชิ้น 130อันนี้กล่องเล็ก8 ชิ้น เอาชิ้นเล็ก เราชิ้นเล็กดีกว่า นี่ ปังเวียดนะคะ <laughs> ชื่นชม <laughs> นี่ โอ้ขนมหลากหลายเลย พี่มิ้งจะกินอะไรคะเนี่ย อ๋อคัพเค้กเขาก็มี นี่ไง
คัพเค้กสามรสค่ะ
อ๋อ รวมเหรอคะ ทำเองหรือเปล่าที่นี่
อันคัพเค้กจะไม่ได้ทำเอง
อ๋อ อันไหนที่ทำเองบ้างอ่ะ
<laughs> เป็นขนมปังราดหน้าค่ะแล้วก็ตัวขนมปังปังหวาน
เนี่ยดูชุดอาหารเช้าของเขาพี่มิ้ง เนี่ย เห็นไหม เขาก็มีเหมือนกับเอมโอดอ่ะ นี่ นึ่งๆอยู่นี่คืออะไรคะ
ซาลาเปากับขนมจีบค่ะ
อ๋อ
ขนมจีบซาลาเปา
อ๋อ ขนมจีบซาลาเปา เออ ซาลาเปานี่เอาได้นานไหม
อะไรนะคะ
เก็บได้นานไหมคะ
เอาฟิตไว้ค่ะ
อ๋อ ไหนไหนขอดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อยค่ะ อุ้ยดูน่ารักจังเลย อันนี้คือซาลาเปากับขนมจีบ มีไส้อะไรบ้างคะ
มีหมูสับไข่เค็มอย่างเดียว
เราเอากินบนรถดีกว่าเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยสั่งพี่เขาว่าเอาอะไรบ้างนะคะ เราเดินเข้ามาในร้านภูมิสุขนะคะ นอกจากร้านขนมปังเวียดนามแล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ ร้านกาแฟ แล้วก็มีข้าวเกรียบกล้วยนะคะ อุ้ยน่าทานของแปลกค่ะ ข้าวเกรียบกล้วย ดูค่ะ <laughs> ถั่วตัด ถ้ามาร้านภูมิสุขนะคะ ร้านนี้คือหม่ำอินเตอร์ หม่ำเขาขึ้นชื่อเลยนะคะ มีทั้งหม่ำเนื้อหม่ำหมูค่ะ เนี่ยมีให้ชิมด้วยนะคะ มีให้ชิมด้วยเชิญชิมค่ะ พี่มิ้งชิมสิหม่ำเนื้อหม่ำหมู เนี่ย มีให้ชิม และฝั่งนี้เป็นศูนย์อาหาร มีซื้อคูปองซื้ออะไรเข้าไปศูนย์อาหาร ถ้าด้านในโน้นจะเป็นของฝากต่างๆ เยอะเข้าไปนะคะ จะเป็นของฝากต่างๆค่ะ ภูมิสุขเมืองพล ของดีจังหวัดขอนแก่น หม่ำอินเตอร์ เดี๋ยวเราชิมดู เดี๋ยวพาไปเดินดูโซนของฝากนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นร้านขายของฝาก มีของมาจากหลากหลายภาคนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมีห้องประชุมมีอะไรด้วยนะเมื่อก่อน เนี่ยหมอนต่างๆมาจากหลายภูมิภาคที่เขาเอาของมาขาย มีมาจากทุกภาคค่ะเนี่ยเห็นไหมพี่มิ้ง นี่ไงมีกรอบ มีกรอบก็มีหลายเจ้านะ เนี่ย นี่มีกรอบ อันนี้ของอะไรคะ
ของชุมแพ
อ๋อ เอามาดามปรางนี่ไง มีกรอบ
อันนี้เป็นรสซอสมะขาม
แล้วคะมาดามปราง3 ชิ้น110 บาทนะคะ กล่องละ40ส่งเครื่องเข้มข้นเครื่องแน่นทานเพลิน อันนี้ถั่วตัดค่ะ กะละแม ถั่วเบรกแตกกล้วยเบรกแตกไม่ใช่ถั่ว ดูมีกรอบพี่มิ้งเขาทำแบบนี้ก็มี เนี่ยกล่องเล็กๆ โซนนี้มีกรอบกับถั่วตัด โอ้โหดูเยอะจริงๆอันนี้ขนมไทยๆฝั่งนี้ กายาศาสตร์ไฮโซ นี่ค่ะ อันนี้สมุนไพรยาดองนะคะ โอ้ดู อุ <laughs> นี่แหละค่ะอุจากเรนูนคร อุนี่ก็คือสาโท ใกล้เคียงกับสาโท ดู โอ้ดูไม่หวาดไม่ไหวเยอะมาก ฝั่งนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งต่างๆนะคะน้ำผึ้งป่า นะคะ มีไวน์ น้ำลูกยอก็มี ไวน์องุ่นของฝากจากพญาเย็นคือมีของฝากจากทุกภูมิภาค <laughs> อันนี้ไวน์มาเม่า จากสกลนครเขาขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อไวน์มาเม่า ดูฝั่งโน้นค่ะ อันนี้หมูกระจก เรียกหมูกระจกเหรอคะอันนี้ไม่เรียกแคบหมูเหรอคะ
หมูกระจก
อ๋อที่ติดมันด้วย ดูด้านนี้ หมูเส้นฝอยกรอบ ดูด้านนี้โอ้ยดูไก่ย่างก็มีค่ะ อันนี้พวกมะขามมะม่วงแช่อิ่มนะคะไล่ลงไปนู้นบะจ่าง ดูลูกชิ้นไก่ต้มน้ำปลาก็มี
เดี๋ยว
ไก่ย่างเขาสวนกวางก็มีใครอยากกินนี่ค่ะ โอ้ยอันนี้หมูแดดเดียวมีหม่ำหมูหม่ำเนื้อของภูมิสุขเขาทำเองนะคะ ไส้กรอกนี่เขาก็ทำเอง ที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่ออันนี้ปลาร้าสับปลาร้าบองน้ำพริกต่างๆ โอ้เยอะเยอะเยอะ เดินดูไม่หวาดไม่ไหวละ พวกนี้ เนื้อปลาร้าบดเนื้อปลาล้วนๆนี่ค่ะ โอ้ปลาร้าบองแม่ต้อยอุ้ยแซ่บนัวจี๊ดจ๊าด ดู แถวเนี้ยเป็นน้ำพริกเป็นแจ่วบองเป็นปลาร้าสับ ฝั่งนี้เป็นกะปิเป็นกระเทียมดองโอ้ดู ฝั่งนี้เป็นหม่ำเป็นปลาส้ม เป็นแหนมมีแหนมเนืองด้วย นู่นไม่ต้องไปซื้อไกลเลยพรแหนมเนือง พรแหนมเนืองนี่ไหนคะขอนแก่นเหรอ นี่ไงแหนมเนืองพร พรนี่อยู่ไหนคะขอนอ๋ออุดร พรแหนมเนือง มาลีโตจีนแหนมคุกก็มี ตายละ โอ้ ตายตาย หมูยอ แหนมปลากรายโอ้ย เยอะจริงๆแหนมใบมะยมหนองคาย โอ้ยมีทุกอย่างหลากหลายให้เลือกนะคะ อันนี้น้ำปลาร้ายี่ห้อต่างๆเรียงรายไว้ ให้เลือกสรรนะคะ นี่พวกซอสต่างๆน้ำปลา เยอะจริงๆโอ้ยฝั่งนี้เป็นกุนเชียงค่ะพี่มิ้ง เป็นกุนเชียง อะไรอีกเนี่ยหมูเส้นหมูหยอง ว้ายเยอะเยอะเยอะ ดูเส้นทีนี้ประเภทเส้นนะคะ มีทุกอย่าง หลากหลายยี่ห้อนู้นค่ะยาวไปให้เลือก เยอะเยอะเยอะเนี่ยกุนเชียงกุนเชียงก็มีหลายยี่ห้อนะหลายเจ้า นี่ไงที่เราไปกินแผ่นแหนมเนืองเขาเรียกแผ่นเมี่ยงเมี่ยงยวนเมี่ยงเวียดนาม นี่ โอ้ดูเส้นเคาน์เตอร์ตรงนั้นเส้นอย่างเดียวด้านหน้าเราขนมจีนอบแห้งขนมจีนต่างๆนะคะ เยอะจริงๆอันนี้ หมูแท่ง นะคะ หมูแท่งเจ้าสัว โอ้โห ปึงงี้เชียง ข้าวตังข้าวแตน ขนมหลากหลายจริงๆเป็นศูนย์รวมของฝากทั่วประเทศไทยเลยค่ะอยู่นี่ อะไรที่ขึ้นชื่อต่างๆมารวมอยู่นี่หมดเลย นะคะ นี่ไงถั่วทอด ถั่วทอดแม่กลอง โอ้ยเยอะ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  ถั่วอะไรนะสุโขทัย นะอย่างนั้นน่ะ ขนมเปี๊ยะ แครกเกอร์ต่างๆบิสกิต โอ้ยเลือกไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะเยอะจริงๆ เนี่ย อันนี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เนี่ย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีหลายยี่ห้อค่ะ นะคะ แล้วก็พวกน้ำมันหอมต่างๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ขนมเปี๊ยะขนมเต้าซ้อนะคะ โอ้เยอะจริงๆโมจิ ใหญ่มากเลยเนาะใหญ่จริงๆ ใช่เอาไหม หยิบเลยค่ะพี่มิ้งจะเอาอะไรหยิบมาเลย หยิบมาเลยค่ะเดี๋ยวออกไปด้านโน้น พี่มิ้งจะเอาอะไรหยิบเลยนะ นี่ค่ะ ดูของฝากเยอะจริงๆ ขนมปังชีส โปรโมชั่นพิเศษบิสกิตแยมสับปะรด เยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่ค่ะ เลือกไม่หวาดไม่ไหว ซีดีเพลงธรรมะก็มี อันนี้เป็นไม้ต่างๆนะคะ อันนี้นวดเท้าค่ะ นวดเท้าแล้วก็เป็นที่ใส่ขวดใส่มีดใส่เครื่องปรุงนี่ค่ะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะคะ ด้านบน ดูว่าเขามีอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ ใช้นวดอันนี้ทัพพีตะหลิว เยอะเยอะ นะคะครกเล็กๆ ครกเล็กๆ เยอะมากด้านโน้นก็เป็นเสื้อผ้า ใครอยากได้อะไรเลือกเอา นะคะที่นี่คือร้านภูมิสุขอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ